สวัสดีจ้า สาวอุดรพารวย สวัสดีเด้อจ้ะ เป็นจั่งใดน้อจ้ะ มื้อนี้ซื้อหวยกันพอแล้วบ่จ้า ซื้อหวยกันพอแล้วบ่จ้า ยังอีกอยู่เด้อจ้ะ ยังอีกอยู่ มาเอาไปลุ้นอีกเด้อจ้ะ สะฮอดมื้อเลขออกก็สิมีหลายตัวอยู่เนาะจ้ะ มักอาจารย์ใดก็ค่อยจัด อาจารย์ใดขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ คันอาจารย์นี่บ่คือก็บ่เอาเด้อจ้ะ ก็ลองมาฟังๆ เบิ่งเนาะจ้ะ ถ้ามักก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวยก็ลงไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะ ถ้ามักก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เพิ่นสิว่าคือหลายคลิปแท้น้อ เพิ่นสิว่า ก็หลายคลิปอยู่เด้อจ้ะ สะฮอดมื้อเลขออกเนาะ เลขก็จักสิมาแต่มุมใดแน่เนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็เลือกเอาเนาะจ้ะ ว่าอาจารย์ใดเฮามัก อาจารย์ใดเฮาบ่มัก ก็บ่เอาเด้อจ้ะ คลิปหน้าเนาะจ้ะ สาวอุดรพารวยสิเอาเลขวิ่ง เลขจับคู่มาลงให้เด้อจ้ะ อาจารย์เด็ดๆ ดังๆ เพิ่นโทรมาเนาะจ้ะ สาวอุดรก็สิเอามาลงให้ แต่ว่าช่วงนี้เอาเลขอันฝันเลขอันนี้ไปก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเลขอันคำนวณเลขอีหยังนั่น มันหลายโตเนาะจ้ะ สาวอุดรพารวยก็เลยอยากลงให้ช้าแหน่จักหน่อยแหมจ้ะ มันบ่คือเลขอันความฝัน หรือเลขอันเฮาได้มานำอันนี้เนาะจ้ะ มันก็จะซื้อง่ายบ่หลายโตนะแหมจ้ะ เดี๋ยวเลขวิ่งเลขจับคู่นั่น เดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวอุดรพารวยก็จะลงให้คลิปหน้าอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้เฮาก็มาฟังเลขความฝันหรือว่าเลขเด็ดๆ ดังๆ ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเลขอันนั้นเฮาค่อยเอาทีหลังเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวอุดรพารวยสิลงคลิป สิลงเป็นเลขแม่ชีให้เด้อจ้ะ แม่ชีเนาะจ้ะ เพิ่นให้หวยสาวอุดรพารวยเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวยไปทำบุญเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยให้หวย ก็ลองไปหยิบจับลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อจ้ะ หามันเข้าของเพิ่น เพิ่นก็อันนั้นทางนี้อยู่เด้อจ้ะ เพิ่นก็คิวของเพิ่นอยู่ สำหรับเลขแม่ชีเนาะจ้ะ เพิ่นก็เคยให้ มันก็เคยถืกอยู่เนาะจ้ะ สาวอุดรพารวยก็เลยว่า ลงเป็นแนวทางให้แฟนคลับลองเบิ่ง หามีตัวเลือกหลายโตเนาะจ้ะ หามันคือ หามันเข้า หามันตรงกับความคิดของเฮาเนาะจ้ะ กับที่เฮาฝันไว้นะจ้ะ มันเข้า มันอันน่ะ เฮาก็ลองมาซื้อลองเบิ่งเนาะจ้ะ คักแล้วว่าซั่น ตรงกันอยู่ตัวสิ เฮาก็เอาลองไปหยิบจับลอตเตอรี่เด้อจ้ะ เพราะว่ารถลอตเตอรี่ก็มาซุมื้อเนาะจ้ะ กายหน้าบ้านสาวอุดรพารวยซุมื้อซุมื้อแหมจ้ะ แต่ว่าก็สาวอุดรพารวยก็ยังบ่ทันนั่นอยู่ดอกจ้ะ เพราะว่าสาวอุดรก็ยังรอเลขคุณตาอยู่เนาะจ้ะ ว่ามันสิมาตรงกับคลิปใดนะ ก็ลองๆ ก็เลยฟังๆ ไว้ก่อนนะจ้ะ ว่ามันจะมาตรงกับคลิปใด ที่สาวอุดรลงไว้ให้ก่อนนั่นน่ะ ก็เลยรอๆ ไปก่อนจ้ะ สำหรับเลขแม่ชีนี่ก็ลองเด้อจ้ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลองเบิ่งแหน่ มันก็เข้าของเพิ่นอยู่เด้ สำหรับเลขแม่ชีเนาะจ้ะ ของเพิ่นก็บ่มีหลายหางเนาะจ้ะเพิ่นให้มาห้าหางเด้อจ้ะ ของแม่ชีเพิ่นให้มาห้าหาง ก็ลองไปหยิบจับลอตเตอรี่ลองเบิ่ง เลขแม่ชีเพิ่นให้เนาะจ้ะ295 295 64 63 14 50แต่ว่าเพิ่นก็เน้นๆให้ก็คือ14กับ50เนาะจ้ะอันซุมนั้นก็ซื้อไว้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะแต่ว่าที่เพิ่นเน้นๆก็คือ14กับ50งวดนี้เด้อจ้ะ สำหรับเลขของแม่ชีเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็เคยให้เนาะจ้ะเพิ่นก็ จำศีลภาวนาเนาะเพิ่นก็สิคิวกว่าเฮาอยู่ อันนอนฝันหลอนๆอยู่แล้วแม่จ้ะเนาะแต่เฮานอนฝันหลอนๆหาลางเที่ยก็ยังคิวเนาะจ้ะอันนี้เลขแม่ชีคักๆเพิ่นก็สิบ่คิวอยู่บ่เนาะจ้ะเพิ่นจำศีลภาวนาถือศีลได้เนาะจ้ะ ภูมิเจ้าที่อิหยังก็อาจสิมาบอกเพิ่นจั่งซั้นแหมจ้ะเฮาก็เลยน่าเอามาพิจารณาเนาะจ้ะเอามาลงทุน หยิบจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบก็บ่เสียหายเนาะจ้ะ เกิดเฮาโชคดีหมานขึ้นมา ได้รางวัลที่หนึ่ง ก็บอกบ่ถูกเด้เนาะจ้ะลองหยิบจับลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อจ้ะเลขของแม่ชี แต่ว่าอันแต่งวดผ่านๆมาเพิ่นก็เข้าเรื่อยอยู่เด้จ้ะโดนๆมันก็หลุดเทื่อหนึ่งแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าส่วนหลายเด้อจ้ะของแม่ชีเด้อ ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวยก็แล้วลงให้แฟนคลับไว้ เป็นแนวทางเพื่อมักเนาะจ้ะ คันเฮาบ่มักเฮาก็บ่เอาเด้อจ้ะก็ผ่านเด้อจ้ะถ้ารอคลิปใหม่ ถ้าเฮาบ่มัก แต่ว่าคลิปหน้าสาวอุดรพารวยสิลงเป็นเลขวิ่งเด้อจ้ะ เลขวิ่งเลขจับคู่ให้เด้อจ้ะเลข สำหรับคลิปหน้าเนาะจ้ะ เพราะว่าสาวอุดรพารวยสิเอามาให้เปรียบเทียบกับเลข ความฝันของแต่ละอาจารย์เนาะจ้ะแต่ละ ความฝันของ คนฝันแม่นเนาะจ้ะ ว่ามันสิเข้ากันกับเลขล็อกที่สาวอุดรสิลงให้บ่เลขวิ่งตัวเดียวเลขวิ่งสองตัวเดี๋ยวสาวอุดรสิลงให้เด้อจ้ะจังถ้าเอาเปรียบเทียบกัน เพราะว่าสาวอุดรก็จะบ่ลงนำกันเนาะจ้ะถ้าลงนำกันก็จะสับสนก็สิว่า มันหลายตัวนะ อันนั้นก็สิว่าเอ้าตัวใดเป็นตัวใดเนาะก็สิว่าสาวอุดรก็เลย สิให้ลงเป็นคลิปเป็นคลิปไปเด้อจ้ะถ้าเบิ่งแต่ว่าถ้าเฮาบ่มักคลิปใดก็กดผ่านเด้อจ้ะบ่เป็นหยังถ้าคลิปใดเฮามักก็ค่อยกดติดตามไว้เด้อจ้ะเพราะว่างวดหน้ามันอาจสิเด้งขึ้นมาให้เฮาเบิ่งได้ง่ายเนาะจ้ะ สำหรับเลขแม่ชีเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวยก็สิลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลองเบิ่งอยู่ดอกสำหรับเลขแม่ชีเนาะจ้ะมันก็ บ่หลายหางเนาะมันก็มี 295 64 63 14 50 เนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นๆ ให้แค่สองหางเด้อจ้ะ เน้นให้มาที่ 14 กับ 50 เด้อจ้ะ เพิ่นเน้นมาอยู่ที่ 14 กับ 50 เด้อจ้ะ เพิ่นเน้นมาให้สองหางเท่านี้เด้อจ้ะ เฮาบ่มักเฮาก็เอาซื้อแต่ตัวเน้นๆ ก็ได้เด้อจ้ะ ตัวอื่นเฮาก็เบิ่งๆ ไว้เปรียบเทียบก่อนเนาะจ้ะ สำหรับเลขของแม่ชีเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวอุดรพารวยก็สิให้เบิ่งตัวเลขเด้อจ้ะ จ้ะ สำหรับตัวเลขเนาะจ้ะ สาวอุดรพารวยก็ให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะ มันก็มี 295 64 63 14 50 เน้นไปที่ 14 กับ 50 เด้อจ้ะ ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เพราะว่าเพิ่นก็เคยให้ถืกเนาะจ้ะ สำหรับแม่ชีเนาะ ก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลองเบิ่งเด้อจ้ะ เปรียบเทียบกับความฝัน เปรียบเทียบกับอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ว่า เออ มันตรงกันบ่ มันเป็นตาลงทุนบ่เนาะจ้ะ สาวอุดรก็ฝากไว้เป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะ บ่ได้ให้ลุ่มหลงในการพนันเด้อจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สาวอุดรพารวยก็สนับสนุนในการซื้อลอตเตอรี่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันก็มีหลายรางวัล มีหลายอันทางให้เฮาเลือกเนาะจ้ะ เลขหน้า เลขหลัง เลขท้าย รางวัลที่ 1 ถึงวันที่ 5 ก็หั้นว่าเนาะจ้ะ มันก็มีลุ้นหลายเด้อจ้ะ ก็ลองเบิ่งสำหรับลอตเตอรี่เนาะจ้ะ มันจะบ่คือเฮาซื้อเลขอันใต้ดินเด้อจ้ะ คันเฮาซื้อลอตเตอรี่เฮาจะมีลุ้นหลายรางวัล เผื่อฟลุกๆ ก็ได้รางวัลที่ 1 อยู่เด้อจ้ะ ก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลองเบิ่งจ้ะ สำหรับตัวเลขเนาะจ้ะ สาวอุดรพารวยก็ให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะ ก็มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้ะ สำหรับตัวเลขเนาะ สาวอุดรก็เอามาเบิ่งให้แฟนคลับเบิ่งเป็นแนวทางแหมจ้ะ คันเฮามักกะซื้อเด้อจ้ะ เฮาบ่มักกะบ่ซื้อ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เพิ่นสิว่า โอ้ย สาวอุดรนี่ก็แต่แม่นเว้าบ่เซา แต่แม่นนานเซาเว้า ก็สิว่าเนาะจ้ะ สาวอุดรก็ต้องเว้าให้มันฮอด 10 นาทีเนาะจ้ะ ตามกฎของยูทูบเพิ่นเนาะจ้ะ ต้องให้ได้ 10 นาทีแหมจ้ะ ก็เลยต้องเว้าให้แฟนคลับฟังเนาะจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับเลขของแม่ชี ตัดแหน่เด้อจ้ะ ตัด 29 นำแหน่เด้อจ้ะ 29 29 95 นะจ้ะ เลขสามตัวนั่นตัดเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ ซื้อไว้จักเล็กจักน้อย เฮาบ่ซื้อหลายก็ได้ดอกจ้ะ แต่ว่าก็ตัดแหน่ สาวอุดรบ่ตัดให้เด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาห้าหางแล้ว สาวอุดรก็ว่ามันจะหลายแล้ว ก็เลยบ่ตัดให้เด้อจ้ะ ตัดลองเบิ่งแหน่จ้ะ ตัดหน้าตัดหลังเด้อจ้ะ ซื้อจักเล็กจักน้อย เพราะว่าเพิ่นก็เคยเข้าอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นเคยเข้า เพิ่นเคยให้แม่นแหมจ้ะ สาวอุดรพารวยก็เลยเอามาฝากแฟนคลับเด้อจ้ะ ซื้อไว้จักเล็กจักน้อย สำหรับผู้ใดฝันดีๆ แม่นๆ เด้อจ้ะ ก็อย่าลืมเด้อ โทรมาหาสาวอุดรพารวยแหน่เด้อจ้ะ อยากลงคลิปลงหยังก็โทรมา สาวอุดรก็จะลงให้เด้อจ้ะ เกิดหาเฮาดวงดีเนาะจ้ะ เลขเฮาเข้าเฮาหยังมา ก็สิได้ค่าน้ำชากาแฟ ค่าขนม นมเนยอยู่เด้อจ้ะ ดีกว่าเฮาเอาไว้ผู้เดียวเนาะจ้ะ ถืกผู้เดียว หมู่บ่รวยนำเด้อจ้ะ ถืกก็แบ่งหมู่นำเนาะจ้ะเนาะ ความฝันใดดีๆ เด็ดๆ ก็ให้หมู่ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ คันหามันจั่งใดจั่งหนึ่งเฮาโชคดีเลขเฮาเข้า ก็ได้ค่าขนมอยู่เด้จ้ะ อย่าลืมเด้อจ้ะ โทรมาหาสาวอุดรพารวย 093-538-4195 เด้อจ้ะ สาวอุดรพารวยก็จะลงให้สู่คลิปเด้อจ้ะ สำหรับที่ถ้าโทรมาเนาะจ้ะ ถ้าโทรมาหาสาวอุดรพารวย ก็รับรองว่าสาวอุดรพารวยก็สิลงให้สู่คลิปนั่นแหละจ้ะ สำหรับความฝันเนาะ โทรมาเด้อจ้ะ 093-538-4195 สุดท้ายนี้สาวอุดรพารวยก็ขอฝากช่องเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อจ้ะ คลิปใดมักก็จัด คลิปใดบ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะ สาวอุดรพารวย ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ สวัสดีจ้า